สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายนนะคะวันนี้ก่อนเข้ารายการอาจารย์รักษ์มีข่าวดีมาบอกให้กับทุกท่านทราบค่ะใครก็แล้วแต่ที่ชอบดูดวงชอบการเสี่ยงโชคนะคะวันนี้อาจารย์รักษ์แนะนำค่ะให้ไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai ลงในมือถือได้เลยค่ะได้ฟรีๆเลยนะในแอปเนี่ยจะมีการทำนายดวงรายวันแบบเฉพาะบุคคลนะคะแล้วก็ยังมีสีมงคลการทำนายฝันการตรวจผลรางวัลนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะอันนี้เป็นข่าวดีที่นำมาฝากให้กับทุกท่านค่ะ มาฟังคำพยากรณ์กันค่ะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์เนี่ยวันนี้คุณจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจานะโดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีการแปลเจตนาที่ผิดเนี่ยมันจะขุ่นใจกัน เรื่องการงานมีความก้าวหน้าดีค่ะแล้วก็เป็นวันหนึ่งที่คุณมีโชคเรื่องของการเสี่ยง สำหรับดวงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันเสาร์แล้วก็วันอังคารเนี่ยนะคะวันนี้เรื่องการเงินดีมากเลยนะรวมถึงการติดต่อการพูดคุยนะคะก็เรียกว่าได้เปรียบในเรื่องของการต่อรองผลประโยชน์ใครที่เดินเรื่องขอเครดิตไว้นะคะวันนี้ก็จะได้ผลอย่างที่เราคาดหวังไว้ส่วนเรื่องงานค่ะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะไม่ต้องกังวลอะไรมากมายสีมงคลในวันนี้จะเป็นสีเขียวสีแดงสีครีมแล้วก็สีชมพูแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะที่ทุกท่านจะทำการสักการะบูชาก็จะมีองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณสองพระองค์นี้นะเสริมดวงเรื่องการเงินกับโชคลาภค่ะส่วนพระราหูกับพระปิยมหาราชเนี่ยจะเสริมดวงเรื่องของหน้าที่การงานนะคะสำหรับเครื่องประดับเสริมดวงค่ะก็จะมีเพชรมีหยกแล้วก็มีนิลนะคะหาอย่างใดอย่างหนึ่งติดตัวไว้ค่ะเรียกว่าจะดึงดูดในเรื่องของโชคลาภมาให้กับเรา คนที่เกิดในวันนี้ค่ะหรือเกิดในช่วงของเดือนเมษายนรอบสัปดาห์นี้นะจะทำบุญวันเกิดนะคะขอให้เน้นเรื่องของการชำระหนี้สงฆ์จะเป็นการบริจาคค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะคะอานิสงส์ตรงเนี้ยจะทำให้เรามีความมั่นคงนะคะแล้วก็โชคลาภหน้าที่การงานก็จะเจริญรุ่งเรือง เรื่องของอาหารค่ะจะใส่บาตรหรือทำบุญเลี้ยงพระเนี่ยให้มีส่วนผสมของกุ้งอยู่ในนั้นนะคะเพราะว่าจะเป็นเคล็ดค่ะจะทำอะไรจะต่อยอดได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ก้าวกระโดดได้อย่างรวดเร็วด้วย มาดูกันค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างในรอบ 17.30 น.นะคะเลขที่ออกคือ8 4 5แล้วก็48รอบนี้จะเน้นเลข8ค่ะเข้ามาทั้งหลักร้อยบนแล้วก็หลัก10ล่างแล้วก็ยังเข้ามา2ตัวล่างของชุดวินด้วยนะคะคือเลข48ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ675แล้วก็22รอบนี้ตัวเน้นนะคะเลข2ค่ะเข้ามาทั้งหลักหน่วยล่างแล้วก็หลัก10ล่างเลยนะคะคือเลข22มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายนในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข5เลข7เลข3เลข1เลข2เน้นไปที่เลข5กับเลข7ชุดจับคู่50 54 56 58 59 07 47 67 87 97 แล้วในรอบ 18.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 5 เลข 0 เลข 6 เลข 9 เน้นไว้ที่เลข 4 กับเลข 5 ชุดจับคู่ 41 42 43 47 48 15 25 35 75 85 แล้วในรอบ 19.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 8 เลข 5 เลข 1 เลข 7 เน้นไว้ที่เลข 4 กับเลข 8 ชุดจับคู่ 40 42 43 46 49 08 28 38 68 98 นะคะอันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาเลยนะคะของวันพฤหัสค่ะ เพื่อนๆทุกท่านคะอย่าลืมนะคะเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai ลงในมือถือนะคะโหลดฟรีค่ะ เพราะว่าแอป MThai เนี่ยนะคะจะมีการทำนายดวงชะตานะคะซึ่งเป็นดวงรายวันเฉพาะบุคคลนะคะแล้วก็ยังมีสีมงคลการทำนายฝันการตรวจผลรางวัลนะคะแล้วก็เรื่องราวดีๆอีกมากมายเลยนะคะไว้บริการทุกๆท่านนะคะ เข้าไปดูในแอป MThai นะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆที่ทุกคนอยากรู้นะคะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับจันรักทางช่องทาง cme.me ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ